เป็นรองศาสตราจารย์ แล้วจะ up ขึ้นเป็นศาสตราจารย์ นี่เขาบอกมีเดิมอยู่แล้ว แต่เราจะทำให้มันมากขึ้น เชี่ยวชาญขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้เรื่องอะไร เราจะ up skill ให้มันดีขึ้น เหมือนเรามาเรียนบริหารไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะ เรารู้ แต่เราจะ up skill คนนั้นก็ว่าอย่างนี้วิทยากรนั้นก็ว่าคนนี้ คนนี้ก็มา เออ เราก็รู้จักคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง เขาเรียกว่า up skill ตัวสุดท้ายตัว N new skill หาใหม่เลย หาใหม่เลย ทักษะที่คุณพูดว่ามานะ ฉันจะหาใหม่ เป็นตัวใหม่เลย เช่น skill ในการ เดี๋ยวนี้เขาสร้างเครื่องบิน ที่สามารถเหาะอากาศได้ ดำน้ำได้ แล้วก็วิ่งบนบกได้ เนี่ยเป็นตัว new เลย new skill ใช่ไหมไม่เหมือนเดิม ถ้าเหมือนเดิมจะเป็น up skill ถ้า new เนี่ยมันยังไม่มีใครสร้างไม่มีใครทำเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ในช่วงสามตัวนี้ แล้วทุกวันนี้ new skill เกิดขึ้นเยอะมาก มันเกิดขึ้นเยอะยังไง เรามาดูกันต่อเนาะ ถ้าโลกพยากรณ์ได้ เราต้องการคนฉลาด แต่ถ้าโลกพยากรณ์ไม่ได้ เราต้องการคนปรับตัว เอ๊ะ ฟังแล้วมันยังไง แสดงว่าโลกไม่ต้องการคนฉลาดหรือ ต้องการ แต่ในโลกโลกยุคพลิกผัน เขาต้องการคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ เหมือนเนี่ย โลกดิจิทัลมันอยู่บนมือถือ เราต้องปรับตัวได้ เขาเขาค้นทางมือถือ เราก็ค้นทางมือถือ อาจารย์หลายๆอาจารย์ สู้อาจารย์กูไม่ได้ อาจารย์ Google <laughs> อยากรู้อะไรปรับเข้าไป นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ต้องการปรับตัว โลกทุกวันต้องการปรับตัว เห็นไหมวันนี้ เขาพยากรณ์ไว้ว่า เดือนสิงหาจะมีพายุเข้าอยู่หนึ่งลูก พอเนี่ยพอจะหมดเดือนซัดมาสี่ลูกแล้วเห็นไหม มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับ มันเปลี่ยนแปลง พยากรณ์ยากมากโลกทุกวันเนี่ย อยู่ๆดีก็เกิดขึ้นความร้อน บ้านเราฝนตก ทางยุโรปเกิดขึ้นความร้อน โปรตุเกส ฝรั่งเศส สเปนครับ สูง สี่สิบห้า องศา ร้อนจนคนเฒ่าคนแก่เสียชีวิต มันเกิดจากอะไร พยากรณ์ก็ไม่ถูกอยู่ๆมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเลย พอโลกมันร้อน น้ำแข็งขั้วโลกเหนือมันละลาย น้ำทะเลหนุนเพิ่มขึ้น เห็นไหมเขาพยากรณ์กรุงเทพอีก หกสิบ ปีจะไม่มีอยู่ในแผนที่แล้ว น้ำจะท่วมหมด มันสูงขึ้นปีละ ห้า เซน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  จะต้องทำเขื่อนเหมือนประเทศเบลเยียม เขื่อนรอบประเทศเลยนะ น้ำทะเลหนุนขึ้นมาก็ไม่ท่วม เห็นไหมว่าทุกวันนี้เราต้องการคนที่ปรับตัวเข้ากับยุคกับสถานการณ์มากกว่าคนที่ฉลาดนะครับ ตัวเส้นสีแดงเห็นไหมครับ นั่นคือความเปลี่ยนแปลงด้านดิจิทัล ความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี